สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้แม่ไหย่น้อยจะเฮ็ดป่นไข่ ป่นไข่ใส่หอมนะคะ เคยเฮ็ดใส่ผักชี บัดนี้ผักชีลาวไปซื้ออยู่ร้านฝรั่ง แพงหลายก็เลยบ่ซื้อ 21 โครนเพิ่นว่า ก็เลยบ่ซื้อนะคะ ก็เลยซื้อหอม หอมมันถูกนะคะ ช่วงนี้หอมมัดละ 25 บาทนะคะ มัดละ 25 บาท ก็เลยเล่นกินหอมนะคะ ช่วงนี้ ต้มไข่มาแล้วก็บี้เหมือนเดิมนะคะ บี้ บี้ บี้ไข่ เฮาบ่เอา ถ้าผู้ใดมักละเอียดก็เอาไปใส่ครกนะคะ แต่ว่าแม่น้อยบ่มักละเอียด เอาส่ำนี้นะคะ พอได้คุยนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่บักพริกป่นลงไปเลยค่ะ มักเผ็ด มักบ่เผ็ด อันนี้แล้วแต่นะคะ ผงนัวค่ะ ขาดบ่ได้นะคะ ยายชู ยายชูรส มื้อนี้แม่ไหย่น้อยสิเฮ็ดแบบน้ำเอาเจาะนะคะ แต่ต้มน้ำปลาแดกไว้แล้วนะคะ เอาน้ำปลาแดกใส่ค่ะ คนเบิ่งซะก่อนนะคะ เฮ็ดเอาเจาะก็คือเฮ็ดแบบน้ำบ่ได้หลายปานใดนะคะ เมนูป่นไข่ง่ายๆ มื้อนี้ ผักก็กินถั่วลันเตา บักแรดิชเหลือ แล้วก็ต้นหอมนะคะ เอาปลายมันมาใส่ป่น เอาต้นมันไว้ถ้ากินกับนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ ค่ะ ป่นไข่แม่ไหย่น้อยง่ายๆ นะคะ เมนูบ้านๆ นะคะ ซิมค่ะ พอดีเลยค่ะ ใส่หอมลงไปนะคะ ป่นไข่ง่ายๆ บ้านๆ ไข่สองหน่วยก็โอ้ย จ้ำกันหมดบ้านค่ะ เอาข้าวเหนียวคุยนะคะ มื้อนี้หุงข้าวเหนียว เอานึ่งข้าวเหนียวนะคะ เมนูง่ายๆ สไตล์บ้านๆ มาเบิ่งพี่น้อง ง่ายๆ ง่ายคักง่ายแน่นะคะ นี่ ป่นไข่ของแม่ไหย่น้อยง่าย สบายสบาย ป่นไข่ผักหอมนะคะ ลองไปเฮ็ดเบิ่ง เมนูง่ายๆ สไตล์บ้านๆ ด้วยรักจากใจจ้า รักๆ จุ๊บๆ